ก่อนรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ้านของผมตั้งอยู่ที่คลองเล็กๆ เชื่อมกับคลองแสนแสบ เมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมา เมื่อก่อนยังไม่มีบ้านเรือนมากขนาดนี้ เวลาพายเรือนานๆ ก็จะเจอบ้านสักหลัง เมื่อก่อนออกจากคลองเล็กๆ ก็จะไปเจอกับคลองใหญ่ ซึ่งสร้างในตำนานไอ้ขวัญกับอีเลียม ในน้ำค่อนข้างขุ่นและไหลเชี่ยว ที่เป็นเช่นนี้ เพราะมีเรือพ่วงที่เป็นเรือสินค้าขนาดใหญ่ บรรทุกสินค้า ประเภทอิฐ หิน ปูนทรายและไม้ ข้ามจังหวัดแล่นผ่านเป็นประจำ ส่วนตัวผม ในวัยเด็กค่อนข้างขี้ขลาดตาขาว แต่ชอบทำตัวเป็นคนกล้า บ้าบิ่น มักทำตัวเป็นจ่าฝูง จนเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ ยากที่จะอธิบายอยู่บ่อยๆ พอเล่าให้ใครฟัง เขาก็หาว่าเพ้อเจ้อเหลวไหล ตามประสาเด็ก ที่ท่าเรือเก่า ริมฝั่งคลองแสนแสบ เป็นแหล่งนัดพบของพวกเรา เหล่าทโมด ทั้งสี่ห้าคน ยามอาทิตย์อัสดง พวกเรามักพากันมาลงเล่นน้ำ และชอบเล่นซ่อนหากันอย่างสนุกสนาน เพื่อนๆของผมเป็นเด็กผู้ชาย วัยไล่เลี่ยกัน ประมาณสามคน บวกกับตัวผมกับน้องสาวผม รวมกันเป็นห้าคน วันนี้เช่นเคย หลังจากที่กระโดดเล่นน้ำ ตีลังกาม้วนหลัง ลงเล่นน้ำกันจนสะใจ ในความสามารถที่ฝึกฝนมา เราก็เปลี่ยนมาเล่นซ่อนหาบ้าง ผัดกันซ่อน ผัดกันหา จนเริ่มเบื่อ เพราะใกล้มืด ในที่สุดก็เหลือผมเป็นคนสุดท้าย ที่เป็นฝ่ายหา ทุกคนพากันเล่นซ่อนแอบในที่ซ่อน ที่สามารถซ่อนได้ เช่นในน้ำ กอผักตบชวา ขอนไม้ที่ลอยน้ำมากับน้ำ หรือตอไม้เก่ากลางน้ำ หรืออะไรทำนองนั้น ยกเว้นบนตลิ่ง ห้ามไปแอบ ผมเริ่มหลับตา และนับหนึ่งถึงสิบอย่างช้าๆ แต่ก็ยังแอบขี้โกงเล็กๆ ลืมตาว่าใครกระโดดน้ำ ไปทางไหนบ้าง ผมลืมตาขึ้น มองเห็นตอไม้ ใกล้ที่สุด มีผักตบชวาก่อกลุ่ม ผมมุดน้ำไปยังจุดหมาย ด้วยเสียงแผ่วเบา จับตอไม้ และผักตบชวา แต่ก็ไม่มีผู้ใดอยู่ณที่นั้น ผมรู้ว่าสายตาของเพื่อน ทุกคู่จ้องมองมาที่ผม แต่ผม ไม่เห็นเขา ทำให้ผมผิดหวังบ้างนิดหน่อย แต่ต้องมองหาเป้าหมายต่อไป นั่นคือหยวกกล้วย ท่อนใหญ่ลอยมาตามน้ำ ต้องมีใครสักคน ที่ซ่อนแอบอยู่บริเวณนั้นแน่ๆ เพราะผมเอง เห็นมันพลิกตะแคงมาอีกด้าน อย่างรวดเร็ว ผมดำน้ำลงไป และว่ายไปยังจุดหมาย อย่างรวดเร็ว แล้วรีบเอามือวาด ควานหา ใต้ผิวน้ำ และผม คำพบกับสิ่งหนึ่ง มันเป็นแขนของคน ผมจับมันไว้ ไม่ปล่อย และรีบถลึงตาขึ้นน้ำ เพราะต้องการอากาศ หายใจ และอยากรู้ว่าเป็นแขนของใคร แต่แค่เห็นมือ และแขนเล็กๆขาวซีด ก็พอจะเดาได้ว่า นี่ต้องเป็นน้องสาวของผมแน่ๆโป้ง อีเอ ผมเอ่ยขึ้น นี่แน่ จับได้แล้ว รีบโผล่ออกมานะ มัวแต่มุดน้ำอยู่นั่นแหละ กูเหนื่อยจนคอแห้งไปหมดแล้ว หิวน้ำโว้ย แทนที่เจ้าของแขน จะโผล่หน้าขึ้นมา แต่กลับสะบัดแขนอย่างแรง และมุดน้ำหายไป ต่อหน้าต่อตา ผมพยายามดึงแขนเขาไว้ แต่ไม่ทันเสียแล้ว มันดำดิ่งสู่ใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ผมได้แต่ลอยคอ เกาะต้นกล้วย พลางคิดว่า น้องสาวผม มันจะมาไม้ไหนกันแน่ โดนจับแล้วยังไม่ยอมแพ้อีก ผมบ่นพึมพำ ผมรอคอยอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร และคิดว่าน้องสาว น่าจะโผล่ขึ้นมาหาใจได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะดำน้ำได้อึดขนาดนี้ ผมมองไปรอบๆเห็นผิวน้ำที่ราบเรียบ สาดด้วยแสงสีส้มของพระอาทิตย์ ที่ใกล้จะลับขอบฟ้า จิตใจของผมเริ่มไม่อยู่กับตัว คิดเป็นห่วงน้องสาว มีอะไรสักอย่าง ไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว ผมเริ่มมองหาเพื่อน ทั้งสามคน ด้วยความร้อนรน และเต็มไปด้วยคำถาม และแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงตะโกน มาจากทางด้านหลัง ริมฝั่งคลอง เฮ้ยมึง ทำอะไรอยู่วะ มัวหามหาสมบัติอยู่หรือไงวะ พวกกูยืนรอมึงนานแล้วเนี่ย ตะไคร่ขึ้นตัวกูแล้วโว้ย ผมมองไปตามเสียง เห็นเพื่อนๆผู้ชายสามคน และน้องสาวยืนเรียก อยู่บนตลิ่ง หัวลอยเยาะแยกเขี้ยว ยิ่งฟันขาวๆ กับตัวสีดำเขียวๆ ของพวกมัน ผมรีบว่ายน้ำไปหาพวกมันทันที และผม กะจะด่าพวกมัน ที่หลอกให้ผม คอยหาพวกมันอยู่นาน สองนาน คนแรกที่ผมตะโกนด่าก็คือน้องสาว อีเอ นี่มึงนะ มึงยังไม่ยอมแพ้ แม้แถมสะบัดแขนกูอีก ถ้ามึงเล่นขี้โกงแบบนี้นะ ทีหลังไม่ต้องมาเล่นด้วยกันอีกเลย พวกมึงสามคนก็เหมือนกัน ไม่ต้องเสือกชวนมันมาเล่นอีกด้วย ผมพูดออกมาด้วยโทสะ ทุกคน มองหน้ากันแล้วหัวเราะ ใส่ผมที่ยืนทำหน้าอยาก และพร้อมที่จะกินพวกมันได้ทุกขณะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่ง พูดขึ้นมาว่า นี่มึง ตั้งแต่มึงนับหนึ่งถึงสิบ เพราะกูก็แอบอยู่หลังมึงเนี่ย แล้วก็เห็นมึงมุดน้ำ ไปเกาะต้นกล้วยโน้น ผมหันไปมองหน้าน้องสาว พร้อมถามปัญหาที่ค้างอยู่ในใจ แล้วมึง อีเอ ขึ้นน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทำไมกูไม่เห็นมึงว่ายน้ำขึ้นฝั่ง แล้วเพื่อน ก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า พวกกูยังไม่ได้ลงเล่นน้ำแม้แต่คนเดียว ก็แอบดูมึงว่ายน้ำอยู่เนี่ย ผมยืนแข็งตัวทื่อ รู้สึกว่าผมตั้งชัน และอนูเส้น ดีดขึ้นฝังตัว ร่างกายผมเย็นเยือก เหมือนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือ เสียงพยายามที่จะพูดออกมา กับแห้งเหือด งั้น ผีก็หลอกกู ทุกคน ลากผมลงเรือ ผมไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลย ตอนนั้น พวกเรารีบจำพาย ออกจากท่าเรือร้าง ตรงกลับบ้านอย่างรวดเร็ว และไม่คิดหันกลับไปมองด้านหลังอีก กลับถึงบ้าน ผมเล่าให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างทำหน้ากลัว และขนลุก ไม่คิดจะไปเล่นน้ำในคลองนั้นอีกเลย เพราะกลัวโดนหลอกเหมือนผม แต่พวกผู้ใหญ่ กลับหัวเราะแบบสมเพช โธ่อีแค่ต้นกล้วยลอยน้ำมา ตาฝาดนึกว่าแขนผี กลัวผีจนขี้ขึ้นสมองแล้วสิท่าพวกเองอะ ตอนนี้ ผ่านไปกว่าสิบปีแล้ว แต่ผม ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ว่าไอ้มือและแขนเล็กๆเรียวๆซีดขาวที่สะบั้นออก จากการก่อกลุ่มของผม มันคือส่วนไหนของต้นกล้วยกันแน่ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอบคุณเรื่องสยองเสียวและเรื่องเล่า จากคลังสยองครับ ท่านผู้ฟังท่านใด ที่มีเรื่องหลอน อยากจะเล่าให้ทีมงานฟัง สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งมาทางเพจ คนเห็นผี story ขอบคุณที่รับชมครับ